เอานะ ขณะนี้สี่โมงครึ่งค่ะ แต่ยังร้อนอยู่เลยนะคะ อ่ะ วันนี้จะมาผสมเกสรค่ะ เกสรที่เราจะผสมวันนี้คือยิมโนนะคะ จะเห็นว่าดอกยิมโนบาน นี่ก็บาน นู่นก็บานนะคะ อ่ะ เรามาดูกัน อันนี้คือดอกบานนะ มีดยังไม่ได้เจอนะคะ ใช้มีดอันนี้ไปก่อนค่ะ เราจะตัดกลีบดอกออกนะคะ
ตัดกลีบดอกหรือตัดดอก
กลีบดอก
<laughs> มีดมันไม่เหมือนตัดกลีบเลย
เออ เออ อ่ะ เราจะตัดกลีบดอกออกนะคะ อ่ะ ถ้าเราตัดกลีบดอกออกอะค่ะ แม่น้ำตาม อ่ะ ให้ดู นี่ เขาเรียกว่าอะไร คนหย่อยๆ อันเล็กๆเนี่ยค่ะ คือเกสรเพศผู้นะคะ ส่วนด้านบนค่ะ นี่ค่ะ คือเกสรเพศเมียนะคะ จะเห็นว่าบางบ้านนะคะ เขาจะใช้ปากคีบหรือว่าฟอร์เซปอะหนีบมาใส่ใช่ปะเนี่ยเนี่ยเขาใช้ปากคีบหรือฟอร์เซปอย่างเงี้ยค่ะ หนีบมาใส่ใช่ปะเดี๋ยวไม่ติดค่ะ เป็นคนทำอะไรชัวร์ค่ะ เดี๋ยวไม่ติด ตัดดอกแม่งเลยค่ะ เดี๋ยวดอกหลุด จริงๆแล้วค่อยๆตัดได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ตัดดอกค่ะ เราจะผสมข้ามต้นข้ามดอกเพื่อความหลากหลายทางพันธุกรรมค่ะ เพื่อจะมีลูกสวยๆติดออกมานะคะ ผสมข้ามต้นข้ามดอกเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ คือเกสรเพศผู้ที่กิ่งตัดกลีบดอกออกไปใช่ไหมคะ และนี่คือเกสรเพศเมียเห็นไหมคะอ่ะเราก็จะหยิบเอาเกสรเพศผู้ที่ติดอยู่บนกลีบดอกแปะลงไปที่หัวค่ะ เพื่อติดชัวร์ใช่ไหม ถ้าไม่ทำแบบนี้มันจะเป็นยังไงคะ มันจะไม่ค่อยติด
แต่ปกติทำก็ติดนะ
ก็ฉันไม่ชัวร์ไง แกก็รู้ว่าฉันเออเออเดอเดออยู่ อ่ะ ไป ย้ายต้นก่อน กิ่งจะผสมข้ามต้นข้ามดอกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดตัดมั่วเลยค่ะ เคยมีตัดแล้วหลงด้วยค่ะ อ่ะ อันนี้ของดอกไหนวะ อันนี้ของดอกไหนวะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีอ่ะต้นแม่สวยๆอะค่ะ จะใช้ผสมทั้งโรงเรือนเลยก็มีนะคะ ให้ดู อ่ะ เดี๋ยวพ่อให้ดูนะ ว่าต้นแม่มีต้นไหนบ้างนะคะ วันนี้จะผสม วันนี้ดอกบานเยอะนะคะ กิ่งชอบต้นนี้เห็นไหม กิ่งชอบต้นนี้ เออเนี่ยเห็นไหมเกสรเพศเมียเขาว่า แต่ต้นนี้มันอยู่ต่ำนะ หรือฉันตัดสูงวะ ฉันน่าจะตัดสูง ตัดไปเลยค่ะ ตัดยังไงก็ตัด เราไม่ได้มีกฎเกณฑ์ค่ะ ตัดไป กลีบร่วง เกสรร่วง อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะคุณ
ลูกผสมทีเล็กหรือทีรัก
แล้วที่เล็กกับที่รักต่างกันยังไง
ไม่รู้
อย่าถามเยอะกูไม่มีแบบรู้ มึงอย่าถามกูเยอะกูไม่รู้หรอก
โลโฟก็บาน
ผสมไหม
บานต้นเดียว หุบไปแล้วด้วย
อ้าว
อ๋อไม่บานต้องหลายต้นนั่น
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูผสมโลโฟกันด้วยเนาะวันนี้มีโลโฟบานนะคะวันนี้มีโลโฟบานเดี๋ยวพ่อจะผสมโลโฟให้ดูนะ
น่าจะหุบ
แม่ผสมไม่เป็น
หุบไปแล้ว หุบไปแล้วหุบไปแล้ว
แล้วถ้าโลโฟไม่หุบผสมได้ไหม
หุบไปแล้ว
แล้วโลโฟโลโฟไม่หุบผสมได้ไหมคะ
ได้แต่นี้มันหุบไปหมดแล้ว
อ่ะหุบผสมไม่ได้เหรอ
หุบไปหมดแล้ว
ต้องผสมตอนที่ไม่หุบเหรอ
อืม
แล้วเราต้องเข้าโรงเรือนกันกี่โมง
บาย
นี่คือสี่โมงครึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะมันยังร้อนแบบร้อนมาก
พอยัง
ยัง ถ่ายไปก่อนตัดทีหลัง มันยังร้อนแบบร้อนมากอันนี้ดอกหุบนะจะลองตัดไหม ดอกหุบจะลองตัดไหม
อืม
ไม่ลองหรอ
แค่นี้ก็ยังไม่ได้เพาะเลย
ขยันจัด ลูกเรียกแหละปิดไปก่อน อ่ะ หลังจากที่เรานะคะทำการผสมเกสรเรียบร้อยแล้วอย่างเหมือนอย่างที่กิ่งบอกอะค่ะกิ่งเอาชัวร์ใช่ไหมคะโดยเอาเกสรเพศผู้ที่ติดกับกลีบดอกมันมีปริมาณเกสรเพศผู้เยอะมาก แล้วก็วางแปะไปบนยอดเกสรเพศเมียเลยเห็นไหมคะเห็นไหมคะแบบนี้ค่ะคือติดชัวร์ลักษณะของฝักจะเป็นยังไงอาจจะให้ดูนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะคือลักษณะของฝักซึ่งฝักในลักษณะนี้ค่ะเป็นฝักอ่อนอันนี้กิ่งผสมไว้ ทิ้งไว้นะคะส่วนด้านนี้ก็จะเป็นฟาร์มฝักแก่ขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะแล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 ะแบบนี้ค่ะ ลักษณะนี้คือฝักแก่มันเปลี่ยนสีจากสีเขียวนะคะกลายเป็นสีแดงแล้วนะคะอ่ะอันนี้ก็จะให้ดูนี่คือฝักแก่ที่จะเปลี่ยนสีจากสีเขียวเป็นสีแดงนี่คือฝักนะคะนี่คือฝักอ๋ออันนี้กำลังใกล้สุกค่ะอันนี้คือใกล้สุกมีคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วฉันจะสามารถเก็บมันได้เมื่อไหร่จริงๆอะค่ะถ้าฝักเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดงแปลว่าเก็บได้เนาะแต่กิ่งอะเป็นคนชัวร์ค่ะกิ่งจะเก็บเมื่อฝักมันแตกค่ะลักษณะนี้ค่ะลักษณะนี้นะคะคือลักษณะที่ฝักมันแตกแล้วค่ะกิ่งถือว่ามันแก่จัดแล้วแก่ชราแล้วค่ะแล้วก็พร้อมที่จะเก็บค่ะ จะเห็นนะคะว่าด้านในฝักค่ะจะเจอเมล็ดเยอะมากเลยเดี๋ยวเราจะเอาเมล็ดไปทำการล้างนะคะหลังจากล้างเมล็ดเสร็จแล้วเราก็จะเพาะเมล็ดกันค่ะ จริงๆสีแดงแบบนี้ค่ะ ก็สามารถเก็บได้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ฝักมีลักษณะเป็นสีแดงแบบนี้ก็เก็บได้แล้ว กิ่งจะลองเก็บดูเนาะ เพราะกิ่งถือว่าฝักมันแก่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เก็บค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างกันนะคะ คือบางครั้งเก็บอะค่ะ เก็บฝักเนาะ เออ อันนี้ไม่เก็บ รอก่อน บางครั้งอะค่ะ การเก็บฝักของบางคนนะคะ เขาก็จะใส่แท็กไว้ด้วยว่า เออ อันเนี้ยแม่ จากต้นไหน แม่มีลักษณะเด่นอย่างไรนะคะ แต่กิ่งอะไม่ค่อยได้เพาะเท่าไหร่ เน้นผสมว่างก็เพาะไม่ว่างก็ไม่เพาะ ซึ่งปกติก็จะไม่ค่อยว่าง ก็เลยไม่ได้ติดแท็กค่ะ อยู่กันตามมีตามเกิดนะคะ อยู่กันตามมีตามเกิดไป เพาะต้นไหนสวยเราก็เก็บค่ะ ส่วนเพาะแล้วต้นไหนไม่สวยเราก็ทิ้งค่ะ เรามีเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็มาผสมใหม่ ไม่ได้ติดแท็กไว้เนาะ ว่าเป็นต้นแม่ A ต้นแม่ B ต้นแม่ C อย่างไร นะคะ อ่ะ โอเคค่ะ อ่ะ ถ้า ถ้าเราได้ฝักแล้วนะคะ อ่ะ ฝักตก ถ้าเราได้ฝักแล้วนะคะ นี่ฝัก เราก็จะทำการล้าง นี่ เราก็จะทำการล้างฝักมานะคะ เนี่ยค่ะ ด้านในฝักจะเป็น ในส่วนของเมล็ดค่ะ อืม นะคะ เราจะล้าง เมล็ดให้สะอาด นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะค่อยๆค่อยๆถูไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่เราถูเสร็จ แล้วนะคะ เมล็ดก็จะสะอาด เราก็จะนำเนี่ยค่ะ เม็ดเล็กๆเนี่ยค่ะ นะคะ คือเม็ดของมัน จะให้ดูนะคะ นี่คือเมล็ดที่ล้างจนสะอาดแล้วนะคะ เยื่อๆข้างในที่เป็นสีข้างในเนี่ยค่ะ ก็หลุดออกแล้วนะคะ เราจะนำเมล็ดอันนี้ค่ะ ไปทำการตากหรือว่าผึ่งให้แห้งนะคะ คลิปหน้าเรามาดู การ เพาะเมล็ดกันนะคะ อ่ะ ให้ดูค่ะ นี่คือเมล็ดนะคะ